Welcome to Paradise on Earth จริงๆมาถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็กลับบ้านได้เลยนะ ไม่ต้องไปเดินแล้วก็ได้ มาดูบ้านเรา
เป็นยังไงบ้าง
เป็นเป็นรู แต่เราวันนี้เราจะเป็นแกะเหลือง พอให้หายอยากกะเพรา สู้ไหมครับ สู้ไหม ตอนนี้นะครับก็ถึงแล้วนะครับที่ศรีนากานะครับ
มาถึงศรีนากาปุ๊บนะครับทัวร์ของเราครับคุณริยาดก็มารอรับที่สนามบินเลยนะครับแล้วก็เขาก็พาไปเที่ยวที่บ้านเขาครับมาถึงบ้านเขาก็เจอกับนี่เลยครับเจ้าของบ้านที่แท้จริงครับมิสเตอร์อาลีครับลูกของคุณริยาดนั่นเองน่ารักมากๆเลยมีชาจายกับขนมคุกกี้มาเสิร์ฟด้วยครับก่อนจะออกเดินทางไป sonamarg ครับระหว่างทางเราก็แวะรับประทานอาหารกันที่เมืองวายูครับ
ครับตอนนี้ก็กินมื้อเที่ยง ปิกนิก ริมน้ำตก ทางไป sonamarg วายู อันนี้กับ
เพื่อนร่วมทีม
ลีน่า my new friend from Sweden
หลังจากที่อิ่มหนำสำราญกันที่เรียบร้อยนะครับเราก็ออกเดินทางกันต่อครับมุ่งหน้าสู่ sonamarg ระยะทางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรครับใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งก็จะถึง sonamarg ครับระหว่างทางก็ชม ความเป็นไปของบ้านเมืองของคนที่นี่ครับ
ก็ตอนนี้นะครับ รอเขากางเต็นท์ให้เรานะครับ
อืม
มันก็เกิดการเปรียบเทียบนะพออีกเจ้าข้างๆอ่ะ เต็นท์ใหม่มาก
แต่ถ้าสมมติว่าเก่าแล้วไงต่อ
เก่าแล้วทำกับข้าวอร่อยแล้วไงอ่ะ
อ๋อก็คือเปลี่ยนไม่ได้แล้วเพราะว่าจ่ายตังค์ไปแล้ว
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
เต็นท์เป็นรู เต็นท์ครัวเป็นรูอ่ะดูเต็นท์คนอื่นดิ
ดูดีมากเลยอ่ะ
มาดูบ้านเรา
จะร้องไห้แล้วอะ
สู้ไหม
หลังจากที่จัดแจงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลงมาบริเวณรอบๆนะมีร้านขายของชำเล็กๆนะเราก็มาอุดหนุนกันหน่อยฮะ ซื้อถั่วซื้อขนมนะฮะเอามาหลอกล่อแฟนมันจะได้ไม่งอแงอยู่กันยาวๆนี่มีการจุมพิษให้ด้วยนะ พอซื้อขนมเสร็จเราก็ไปหาที่ถ่ายรูปสำรวจบริเวณโดยรอบกันครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่จุดกางเต็นท์นะครับที่ sonamarg เป็นจุดพักคอยเพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวนะครับก่อนที่จะ trekking ขึ้นที่สูงในวันพรุ่งนี้นะครับความสูงตอนนี้ก็คือ สองพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลโดยประมาณนะครับ จะเห็นได้ว่าแค่จุดตรงนี้แค่จุด base camp เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็คือแบบ สวยมากๆเลยจริงๆมาถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็กลับบ้านได้เลยนะไม่ต้องไปเดินแล้วก็ได้ไม่รู้จะไปเดินทำไม ไม่เชื่อเดี๋ยวลองชมด้วยตาตัวเองดีกว่าสวยมากจริงๆ อันนี้ก็เป็น tea break ยามบ่าย
อะไม่บ่ายแล้ว
Like a tea break
Yeah, yeah.
but now five
Afternoon tea.
afternoon.
Afternoon tea.
สำหรับมื้อแรกที่แคชเมียร์ในวันนี้ครับ เริ่มต้นกันด้วยอาหาร homemade เลยนะฮะ เริ่มต้นด้วยซุปผัก โดยมี master chef แคชเมียร์ของเราครับ ที่จะดูแลเราตลอด เจ็ด วันครับ นั่นก็คือมิสเตอร์กุลามเขาจะดูแลเราตลอดทุกวันหลังจากนี้ครับ โดยมีลูกหาบอีก สอง ท่านเป็นผู้ช่วยครับ ซึ่งอาหารก็จะเป็นแนวสไตล์ vegetarian ครับ นี่ครับ มีถั่วดาลแล้วก็แกงผักครับ กินเสร็จก็รีบพักผ่อนครับพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแต่เช้า
นี่ก็เป็นเช้าวันที่สองนะครับ ที่มาแคชเมียร์เกรทเลค อ่ายังอยู่กันที่ sonamarg ก็มีบางกลุ่มนะเจอกลุ่มคนไทย ยี่สิบ กว่าคนไปแล้ว ไปตอนเรา ไปตอนเมื่อกี้เนี่ย ตอนประมาณแปดโมง ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะก็คือเรามากับกลุ่มแบบ local เขาก็จะใช้ชีวิตยึดตาม local ของเขา เดี๋ยวก็เขาก็ทานอาหารเช้าเสร็จเขาก็ละหมาดเราก็รอเขาละหมาด น่าวันนี้น่าจะได้ออกประมาณสิบโมง ถึงกี่โมงก็ยังไม่รู้ เอาเป็นว่าเรื่อยๆ
สำหรับ breakfast ของเราในวันนี้นะครับ เริ่มต้นกันด้วยขนมปังและก็เนยถั่วครับ มีไข่ดาว ผสมไข่เจียวเล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็มีชาจายของเราครับ นอกจากเขาจะเสิร์ฟให้เราแล้วก็เขาก็เสิร์ฟกันเองด้วยนะครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็เริ่มเดินแล้วนะครับ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบ นาทีจากไทยแลนด์สองคนครับ คุณกติกาครับ เฮ้ Thailand number one ครับ แล้วก็นู่นไปไกลแล้วครับ สวีเดนของเราครับ มาแรงมาก ผู้ผ่าน เอ บี ซี และ อี บี ซี มา อันนี้คือด่านพักผ่อนของเธอนะฮะ แคชเมียร์เกรทเลค
ครับตอนนี้ก็ระดับความสูง สองพันเก้าร้อย กว่าเมตร ขึ้นมา ได้ สอง กิโล ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง เกือบ สอง สำหรับสภาพอากาศเกินคาดเดา มีฝน มีหมอก โดนเรียกอีกแล้ว
A few moments later.
สู้ไหมครับ สู้ไหม นิดเดียว ไป go จะถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ โอ้โห ไปแล้วครับเจ้าพลอย ตอนนี้ก็อยู่ที่จุดพักมีร้านอาหารขาย น้ำส้มเท่าไหร่ก็ซื้อ
เท่าไหร่
สี่สิบ รูปี ซื้ออีกสองชั่วโมงจะถึง base camp สู้ครับตอนนี้ก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ หลังจากที่ถึงจุดพักคอยหนึ่งจุดแรก ทีมงานของเราตอนนี้ไปด้วยกันไปได้ไกล แต่ถ้าไปเร็วไปก่อนเลย พอเราไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ ไปเรื่อยๆเนาะเรื่อยๆนะไหนก็หยุดพักตาม step ของเรานะครับผม ต้น birch เป็นต้นที่ใช้ทำกระดาษ เอาเยื่อมาทำกระดาษ Is the name again?
Birch.
Birch. Bir bir z z
Z.
bir z
Birz.
bir z birch.
<laughs> I think this will be the best video.
หลังจากที่เราพักเอาแรงกันสักเล็กน้อยครับ ทีมของเราก็ออกเดินทางกันต่อครับ ระหว่างทางเจอน้องล่อนะครับ เป็นเพื่อนร่วมทางผลัดกันนำผลัดกันตาม แต่ส่วนใหญ่เราจะตามเขามากกว่าครับ ที่สำคัญธรรมชาติสวยมากๆเลยครับ
ใช่ไหมครับ คนสวย เจ้าแกะเสื้อเขียว เจ้าแกะเสื้อเขียวขนสีส้ม
หลังจากที่เราผ่านฝนและผ่านความหนาวมาเมื่อคืนนะครับ วันนี้ฟ้าเป็นใจแล้วครับ นี่ครับทุกท่านสวยงามเกินคำบรรยายจริงๆครับ เมื่อฟ้าเปิดฟ้าหลังฝนนี่งดงามจริงๆเลยนะ และดูทุ่งหญ้าสิ โอ้โห แคชเมียร์ paradise on earth มากๆเลย และที่สำคัญครับนี่ครับ คือคนคนนี้นะเขาไม่ชอบเขาครับ แต่เขาชอบเราเขาก็เลยต้องมากับเราครับ นี่ครับเป็นทริปฮันนีมูนทริปของเราทั้งสองคนครับ น้ำผึ้งพระจันทร์ที่แคชเมียร์เกรทเลค
ไปพ่อครัวของเราถึงแล้ว คืองงมาก คือพ่อครัวเนี่ยออกเดินทางหลังเรา แต่ว่าตอนนี้พ่อครัวถึงแคมป์แล้ว เราไปกินชากันดีกว่าจ่ายครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ base camp ของเราแล้วนะครับ คือนิชไนในที่สุดความฝันเราก็เป็นจริงแล้วสำหรับวันนี้ How are you, Lina?
I'm good.
Very good. She's perfect. แล้วก็นี่เป็น toilet เต็นท์ของเราวันนี้ครับ หลังจากที่เมื่อวานไม่มีเราก็ไปทวงมาจนที่สุดเราก็ได้แล้วฮะคิดดูสิ สมมติถ้าเกิดไม่ออกใช่ปะก็เราก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็มาดูวิวแค่นี้ก็ฟินเลยอะ Yes!
Welcome, welcome.
It's a welcome drink
Welcome drink.
at Nichinai.
I love this one.
Yes.
So,
Coconut cookie.
Coconut cookie อันนี้คือแบบ
they are so, so good.
อยากให้มีขายที่ไทยบ้างเลย
uh, the best the best.
Mm.
Can I sit with you?
Of course.
Thank you. This is my new friend. Okay, come on.
Join us.
และนี่คือข้อดีของการที่เราถึง base camp เร็วครับ เราก็จะมีเวลามานั่งเมาส์มอย ชื่นชมบรรยากาศท้องฟ้าสีฟ้า ทุ่งหญ้าสีเขียวไม่ต้องทำงานฟินมาก
Mineral water.
Exactly.
It's good for your face. If you want to face your shine and white. Now my face is gonna be white.
Beautiful.
น้ำจากเทือกเขาหิมาลายา นี่คือการอาบน้ำเสร็จแล้วครับ นี่คือการอาบน้ำครับอาบได้แค่นี้แหละครับ อันนี้ก็คือวันนี้ chicken masala ไก่ มาซาลาไก่
หลังจากที่ดื่มด่ำกับมาซาลาไก่เป็นที่เรียบร้อยกับดินเนอร์ของเราในวันนี้นะครับ ก็ได้เวลาพักผ่อนครับ เตรียมแรงสำหรับการเดินทางในวันพรุ่งนี้
ครับตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่สามนะครับสำหรับการ trek แปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ เราก็จะออกเดินทาง นี่ตอนนี้เหมือนฮอบบิทเลยนะ เอ๊ะหรือเราเหมือนสมีเกิลของรักของข้านายท่าน
เนื่องจากกลุ่มเราครับมีแค่ สาม คนครับเป็น small group เราก็สามารถเก็บเต็นท์แล้วก็ออกเดินทางได้เลยครับ ไม่ต้องรอกัน ไปกันต่อเลยครับ
ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็ออกหลังจากที่ออกเดินทางตั้งแต่ แปดโมงวันนี้ผ่านไปแล้ว สองชั่วโมงครึ่งนะครับ เราอยู่ที่ระดับความสูง สามพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเล เดี๋ยวบนยอดนู้นครับจะเป็นจุดพักของเราครับ
แม้ว่าจะเหนื่อยล้า แม้ว่าร่างกายจะไม่มีแรง แต่เราก็ต้องเดินต่อไป เพื่อเป้าหมายของเราในวันนี้ครับ นั่นก็คือ Coffee Shop ที่อยู่ตรงนู้น โอ้โห ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยครับ เราก็เดินตามเขากันไปเรื่อยๆครับ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน แต่เธอคนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า เธอจะต้องมาพิสูจน์อะไรที่นี่เนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่
Now we are at the coffee shop
Yes.
on the way to Visansa Lake.
Yes, we are. Yeah.
How you feel?
Uh,
I feel amazing. So strong, so good.
it's very, uh-huh.
Cold, nice.
It's very cool.
And about Mister Sahil?
It's very cool.
หลังจากพักกันกินกาแฟขนมเรียบร้อยก็เดินทางกันต่อครับ นี่ยังมี glacier ธารน้ำแข็งอยู่ด้วยนะ แล้วก็มุ่งหน้ากันต่อ ระหว่างทางเนี่ยมีโขดหินสลับซับซ้อนนะ ถือว่าเป็นด่านที่ยากด่านหนึ่งเลยนะไอ้โขดหินเนี่ย
ครับตอนนี้ก็ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีพัก กินข้าวเที่ยง มีเลรสเมี่ยงคำ พอให้หายอยากกะเพรา ครับตอนนี้เราก็อยู่ใน ทุ่งหญ้า คล้ายๆแบบ ฟาร์มแกะแต่เป็นเลี้ยงแบบปล่อย มีทั้งแกะดำแกะขาว แต่เราวันนี้เราจะเป็นแกะเหลือง ดูนะว่าเพื่อนๆเราจะมาไหม
หลังจากที่เราเพลิดเพลินไปกับทุ่งหญ้าสีเขียวและฝูงแกะดั่งเทพนิยาย ไกด์ของเราก็มารอรับไปวิชันซาครับ
ครับตอนนี้ก็ถึงที่ base camp วิสันซา Lake นะครับซึ่งอยู่ทางด้านหลังเราเรามานอน หน้าทะเลสาบเลยมาถึงปุ๊บตอนนี้บ่ายสองครึ่งนะ มาถึงปุ๊บเขาก็เลี้ยง พาโกดา พาโกดาไม่ใช่อโกดา not Agoda พาโกดา โอเคลักษณะเหมือนไก่ทอดนะแต่พอกัดไปปุ๊บมันไม่ใช่ไก่อ่ะ มันคือหอม หัวหอมทอดมาเจียว กับ ชาอินเดียจายตาม step เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป ดู lake กัน ครับตอนนี้ก็อยู่กันที่วิสันซาวิชันซา Lake นะฮะ ก็มีเพื่อนชาวบราซิลของเราเนี่ยลงไปอาบน้ำแช่ทั้งตัวเลยแล้วเขาก็บอกเมื่อวานเขาแช่จนเขานอนไม่ได้
อาบน้ำ
เพราะว่าอุณหภูมิร่างกายปรับตัวไม่ทัน นี่ครับคือน้ำมันก็มาจากเทือกเขาเลยนะ เดี๋ยวเราจะ ให้ดูความใสสะอาด โอ้เย็นมาก
ยี่
สดชื่น พลอย
อุ้ยอะไร
เบาๆ บ้านอยู่ใกล้เหรอ ถ้าบ้านอยู่ใกล้อ่ะก็ไม่ต้องลง
เป็นไง
ดีใจกว่า summit top ไหน หมดเวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาเหนื่อยอีกแล้วเปียกหมดเลยทั้งตัว เดินมาประมาณ สามชั่วโมงกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะหมดแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะหมดแล้ว เมื่อชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็รีบกรูเข้ามา กลับพบว่าไม่มีหมาป่าสักตัว เด็กเลี้ยงแกะจึงตอบกลับไปว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าแค่เล่นสนุกเท่านั้นแหละไม่มีหมาป่าจริงๆหรอกฮ่าฮ่าฮ่า